สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะนะคะ ตอนนี้นะคะ อาจารย์ yasothara นะคะ อยู่ที่ปราสาทตามอญนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านปราสาท ตำบลบัวเชด อำเภอบัวเชดนะคะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ นี่จึงถือเป็นโบราณสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งนะคะ ที่ถูกสร้างขึ้นนะคะ ในราวพุทธศตวรรษที่ 27-28 นะคะ ตามที่กล่าวไว้ในกรมศิลปากรนะคะ อาจารย์ได้มาลงพื้นที่ทางวัฒนธรรมนะคะ เพื่อทำการศึกษานะคะ บริบทพื้นที่ของตัวปราสาทนะคะ เพื่อประกอบการเขียนงานทางวิชาการในเรื่องของเส้นทางการท่องเที่ยวนะคะ ของปราสาทขอมโบราณนะคะ ตอนนี้อาจารย์ yasothara ศิริภาประภากรอยู่ที่ปราสาทตามอญแล้วนะคะ ปราสาทตามอญเนี่ยนะคะ น่าจะเป็นการถูกสร้างขึ้นนะคะ เพื่อถวายแด่พระพุทธเจ้า เพราะจากการค้นนะคะพบนะคะ จะค้นพบภายในตัวปราสาทนี้นะคะ จะมีพระพุทธรูปนะคะ ไม้และพระพุทธรูปหินนะคะ ที่ถูกปั้นขึ้นแล้วก็อยู่ภายในองค์ปราสาทตามอญแห่งนี้ ซึ่งปราสาทตามอญเป็นชื่อของตัวปราสาท แต่ไม่ทราบว่ามีที่มาจากสิ่งใดอย่างไรแบบใดนะคะ อาจจะชุมชนนั้นเป็นชุมชนที่ชื่อตามอญ หรืออาจจะเป็นการนำชื่อเรียกของบุคคลสำคัญได้มาประกอบสร้างให้เป็นสถานที่แห่งนี้นะคะ จึงเลยได้มีการตั้งชื่อว่าปราสาทตามอญในปัจจุบันนั่นเองนะคะ ที่นี่นะคะน่าจะเป็นปราสาทหนึ่งที่ไม่ค่อยมีผู้คนได้เข้ามาท่องเที่ยวมากนักนะคะ จากการที่อาจจะไม่รู้ประวัติศาสตร์ความเป็นมา หรืออาจจะยังไม่เห็นถึงความสำคัญ หรืออาจจะยังไม่มีชื่อเสียงมากพอนะคะ วันนี้อาจารย์ yasothara ก็เลยลงพื้นที่นะคะ ปราสาทตามอญเพื่อทำการศึกษาประวัติศาสตร์ แล้วก็ทำการศึกษาสถาปัตยกรรม และที่ตั้งของโบราณสถาน ปราสาทตามอญเนี่ยได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนว่าเป็นโบราณสถานที่ถูกสร้างขึ้นในพระพุทธศาสนา และสร้างอุทิศถวายแด่พระพุทธเจ้านั่นเองนะคะ แล้วก็เราจะได้อะไรจากปราสาทแห่งนี้นะคะ เราจะได้ประวัติศาสตร์ความเป็นมา แล้วก็ได้รับรู้ถึงความสำคัญนะคะ แล้วก็การสร้างฐานคติสถาปัตยกรรมต่างๆนะคะ เราจะเห็นได้ว่าในพื้นที่แถบนี้แม้แต่จะเป็นอารยธรรมขอมแบบโบราณที่มีการนับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูก็ตาม แต่ก็ยังมีอีกยุคหนึ่งนะคะ ที่มีพระพุทธศาสนาถูกเผยแพร่เข้ามา แล้วก็ได้ถูกสร้างขึ้นเป็นโบราณสถานแห่งนี้ที่เรียกว่าปราสาทตามอญนั่นเองนะคะ